บรรยากาศยามเช้า มันกลับมาอีกแล้ว <laughs> มันกลับมาโปรยปรายอีกแล้ว อัปเดตสถานการณ์ ข่าวพยากรณ์อากาศเช้านี้ ช่วงนี้จะเป็นช่วงใกล้เปลี่ยนฤดูเนาะ เปลี่ยนจากหน้าหนาวมาเป็นฤดูใบไม้ผลิ มันสิได้ผลิบ่ล่ะเนี่ย <laughs> มันกลับมาตกอีกแล้วเนาะ ถนนแบบ ถนนมันจะแห้งแล้วนะ ถนนแห้งเห็นแบบเป็นพื้นดินแล้ว เห็นเป็น เห็นดินน่ะ เห็นพื้นดินแล้วอะ มันก็เริ่มกลับมาโปรยปรายเหมือนเดิมอีกแล้ว ต้นไม้ก็ยังอยู่สภาพแบบแห้ง แห้งกรอบเลยแหละ น่าจะเป็นหิมะลูกสุดท้ายสำหรับปีนี้ ก็บ่แน่นอนเนาะ เพราะว่าหน้าหนาวแต่ละปีก็จะแตกต่างกันไป วันนี้เอาบรรยากาศ ความหนาว ความหนาวมาฝาก ความหนาวที่ไม่เคยไปไหนมาไหนเลย <laughs> อยู่แบบนี้ตลอดเลยอะ แต่ที่เปลี่ยนแปลงก็คือเป็นช่วงของหิมะ หิมะก็จะมีแบบมีตกแหน่ มีหยุดแหน่ อิหยังประมาณนี้ บรรยากาศยามเช้าค่ะ เสียงนกเสียงกา มันเป็นช่วงเปลี่ยน กำลังจะเปลี่ยนเนาะ เปลี่ยนแล้วล่ะ เริ่มเปลี่ยนแล้วล่ะ มีนาแล้ว นาฬิกาฝั่งของยุโรปก็เริ่มจะเปลี่ยน น่าจะเป็นปลายเดือนนี้แหละ อีกไม่กี่วันก็จะเป็นเทศกาลไคหรือว่าเทศกาลอีสเตอร์ ช่วงเปลี่ยนฤดูจากหน้าหนาวไปหน้าร้อน ระหว่างฤดูใบไม้ผลิก็จะเป็น ที่แตกต่างเลยก็คือแสงสว่าง แสงสว่างนี่บ่ได้หมายถึงว่าต้องมีพระอาทิตย์นะ ไม่ได้เกี่ยวกับพระอาทิตย์ หมายความว่าท้องฟ้าหรือว่าบรรยากาศ บรรยากาศปกติหน้าหนาวเนี่ยคือแบบ จะตื่น จะนอน จะกลางวันกลางคืนนี่บรรยากาศจะบ่แตกต่างกัน ก็คือมันจะมืดครึ้ม ท้องฟ้าก็จะปิดอยู่ตลอดเวลา อึมครึมแบบ จั่งใดล่ะ มืด มืดอยู่ตลอดก็ว่าได้ ต้องอาศัยนาฬิกาเป็นหลัก ช่วงกำลังจะเปลี่ยนฤดู จะไปหาหน้าร้อนซัมเมอร์เนาะ บรรยากาศช่วงประมาณตี 4 ตี 5 นี่เริ่มจะสว่างแล้ว สว่างนะ ไม่ใช่มีแดด <laughs> สว่างแล้ว แต่ถ้าเป็นซัมเมอร์แบบเป็นทางการเลยอะ ของแถวสแกนดิเนเวียนี่ก็จะเป็นแบบ เขาเอิ้นดินแดนพระอาทิตย์เที่ยงคืนเนาะ ก็จะแบบความสว่างอยู่ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงก็ว่าได้ มันก็จะมีค่ำแหน่อยู่ประมาณมืดๆ จักหน่อย ก็จะประมาณช่วงเที่ยงคืน ตี 1 ตี 2 ประมาณนี้แหละ แล้วเขาก็จะกลับมาสว่างอีก บรรยากาศยามเช้า เอามาฝาก <laughs> เอาความหนาวมาฝาก เอาไปลงแถวๆฝั่งฮ้อนๆ ทางบ้านเฮาพุ้นล่ะ ใกล้สงกรานต์เนาะ ใกล้เข้าเมษาแล้ว บรรยากาศความร้อน ไม่เคยแพ้ใครเลยประเทศไทย ช่วงเปลี่ยนฤดูก็ว่าได้ <laughs> แม่นบ่ เมษานี่คือช่วงเปลี่ยนฤดูก็ว่าได้ จากฤดูร้อนเป็นฤดูร้อนมากๆ <laughs> เอาความหนาว เอาความเย็นมาฝากนะจ๊ะนะ โลกใบนี้บ่มีอีหยังที่แบบยุติธรรมเลย <laughs> ลำเอียงมากเลยอะ หม่องฮ้อนก็ฮ้อนฮ้อน หม่องหนาวก็โอ้โห ไม่อยากจะพูดถึง โอเคค่ะ ไปแล้ว เอามาฝาก เอามาฝาก เอาบรรยากาศมาฝาก